ในที่สุดก็ปล่อยรายชื่อออกมาแล้วนะครับ ว่าตัวละครใหม่ทั้ง ห้า ตัวที่กำลังจะเข้าสู่ League of Legends Wild Rift นั้นเป็นเผ่า Yordle ทั้งหมดเลยนะครับผม โดยจากรายชื่อที่ประกาศออกมานั้นมี Corki Kennen Tristana Lulu แล้วก็ขวัญใจของใครหลายคนในเกมนี้นะครับ Teemo เจ้าปุยนั่นเองครับ เชื่อว่านะแม้หลายคนจะสนใจเจ้าปุยหรือว่า Teemo เป็นพิเศษเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น อ่า LoL บน พี ซี มาก่อนนะผมจะมาแนะนำตัวละครคร่าวๆให้ว่าทั้ง ห้า ตัวเนี่ยเล่นยังไงบ้างนะครับเรื่องเลนที่เหมาะสมนะจริงอยู่ว่าเกมนี้เนี่ยใครอยากเอาตัวไหนไปเลนไหนก็ได้นะครับแต่ผมขอใช้ความเหมาะสมส่วนตัวในการอธิบายตำแหน่งของตัวละครทั้ง ห้า ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผม มากันที่ Corki นะครับตัวแรกของเรานะเป็น carry นะครับเหมาะกับ Dragon Lane นะครับเลนมังกรนั่นเองความสามารถของเขาก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการโจมตีปกติเนี่ยจะแปรเปลี่ยนไปเป็น damage เวทนะฮะแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปเขาจะมีแท่นของขึ้นมาให้เก็บที่จุดเกิดในบ้านเมื่อเก็บแล้วเนี่ย skill สองของเขาจะเปลี่ยนรูปแบบชั่วคราวใช้พุ่งได้ไกลมากๆเลยอันนี้ผมเก็บ footage จากบนเวอร์ชัน พี ซี มาให้ดูกันนะครับผม skill ของเขานะมีดังนี้ก็คือ skill หนึ่งนะครับจะยิงลูกระเบิดออกไปสร้างความเสียหายเวทนะครับแล้วก็เปิดตำแหน่งของศัตรูที่โดนด้วย skill สองนะครับแบบปกติที่ไม่เก็บของเมื่อกี้นะจะใช้บินในระยะสั้นๆแล้วก็สร้างความเสียหายบนพื้นนะครับแต่ถ้าเก็บของเนี่ยก็จะเป็นแบบที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ skill สามจะเป็นการสาดปืนกลไปยังทิศทางที่เราหันหน้าไปสร้าง damage แล้วก็เจาะเกราะด้วยผมบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับเพราะว่ามันทำ damage ได้สูงขึ้นนั่นเองถ้ามี Corki อยู่ใน fight นะฮะ Ultimate Skill จะเป็นการยิงจรวดออกไปทำความเสียหายนะสะสมได้สูงสุดเจ็ดลูกนะครับแล้วก็การยิงทุกสามลูกเนี่ยจะเป็นจรวดลูกใหญ่ที่สร้างความเสียหายได้มากกว่าปกติ โดยรวมแล้วเนี่ย Corki เป็น carry ที่สร้างความเสียหายทั้งกายภาพและเวทผสมกันนะเป็นไฮบริดสุดป่วนนะแถมความสามารถในการเจาะเกราะยังทำให้ teamfight ที่มีเขาอยู่เนี่ยได้เปรียบแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับใครที่ชอบเล่น carry เนี่ยก็เตรียมตัวซื้อ Corki กันได้เลยนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นสนุกแน่นอนดูแต่จริงๆแล้วเนี่ย Corki ผมเห็นบางคนก็เอาไปเลนกลางได้นะในช่วงระยะหลังมานะครับก็ลองศึกษากันดูว่าอ่าพอมันเข้ามือถือแล้วเนี่ยเอาไปเลนไหนเหมาะกว่ากันนะฮะ ตัวต่อมาครับเอาใจสาย support นะครับในที่สุดก็มี support ตัวใหม่สักทีกับ Lulu นะฮะที่จะมาพร้อมกับ passive ที่ภูตน้อยของเธอนั้นจะช่วยโจมตีศัตรูที่เราเล็งโจมตีไปนะฮะโดยจะเป็น damage เวทส่วน skill ของเธอมีดังนี้ครับ skill หนึ่งฮะตัวเราเองและภูตน้อยเนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทแล้วก็ slow ขอบอกว่า slow หนักมากนะฮะ skill สองจะสามารถใช้ได้ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนแล้วก็ใช้กับศัตรูได้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าใช้กับตัวเองเนี่ยจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นถ้าเกิดใช้ใส่ศัตรูจะเปลี่ยนเป้าหมายให้เป็นสัตว์แทนแถม slow เป้าหมายอีกต่างหากแต่ดูเหมือนว่าบนมือถือเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากการล็อกเป้าอัตโนมัติให้เป็นการเล็งให้โดนแทนนะครับผมดูจากวิดีโอที่ผมอ่าเอามาให้ดูนี้นะฮะ skill สามครับเหมือนกันเลยครับใช้ได้ทั้งกับตัวเองแล้วก็เพื่อนนะฮะแล้วก็ศัตรูด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าใช้กับเพื่อนจะสร้างเกราะให้แล้วก็ภูตน้อยเนี่ยจะไปช่วยโจมตีแทนถ้าเกิดว่าใช้กับศัตรูนะจะสร้างความเสียหายแล้วก็เปิดตำแหน่งคนที่โดน skill นี้ให้เราเห็นชั่วคราวด้วยนะครับ Ultimate Skill วันนี้หลายคนน่าจะชอบนะใช้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้เหมือนกันนะครับเมื่อใช้เนี่ยเพื่อนเราจะตัวใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็ยกศัตรูให้ลอยขึ้นชั่วคราวที่อยู่ใกล้ๆนะฮะแล้วก็คนที่ได้รับ buff ของเราเนี่ยจะได้รับพลังชีวิตที่มากขึ้นชั่วคราวด้วยนั่นเอง ก็ Lulu นะครับเป็น support ที่หลากหลายมากนะ skill เลือกใช้ได้ทั้งกับตัวเอง ทีมตัวเองแล้วก็อ่าศัตรูด้วยนะครับ อาจจะต้องฝึกกันเยอะๆหน่อยนะถึงจะชำนาญ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นคล่องแล้วเนี่ยรับรองว่าโคตรปวดเลยครับผม มาต่อกันที่ Kennen ครับผมเหมียวนินจาตัวนี้เท่าที่ดูไปดูมานะ ทั้ง top แล้วก็ mid เนี่ยไปได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เขามาพร้อมกับ passive skill Mark of the Storm ที่จะ stun ศัตรูที่ถูกโจมตีด้วย skill ของเขา สาม ครั้ง สังเกตลูกไฟฟ้ารอบๆตัวศัตรูนะครับ ถ้าครบ สาม ครั้ง stun แน่นอน skill หนึ่งนะครับปาดาวกระจายออกไปในทิศทางที่เลือกนะผมถ้าเกิดว่าโดนศัตรูเนี่ยจะติด Mark of the Storm หนึ่ง ครั้ง skill สอง การโจมตีปกติของเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มนะฮะเมื่อกดใช้เนี่ยนอกจากจะติด Mark of the Storm แล้วนะครับยังสร้างความเสียหายให้กับคนที่มีสัญลักษณ์นั้นอยู่บนตัวอยู่แล้วด้วยนะฮะโอ้เรียกว่า สอง ต่อเลยทีเดียวนะฮะทั้งติดสัญลักษณ์แล้วก็ทำความเสียหายด้วยนั่นเอง skill สามครับแปลงร่างเป็นเหมียวสายฟ้านะวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งทะลุผ่านใครก็ตามเนี่ยคนนั้นเนี่ยจะโดน Mark of the Storm นะครับติดเพิ่มไปอีกหนึ่งครั้งเช่นกันนะเมื่อกลับสู่ร่างเดิมเลยจะโจมตีเร็วขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ Ultimate Skill นะครับเรียกพายุสายฟ้าลงมาโจมตีศัตรูในระยะนะครับฟ้าผ่าหนึ่งครั้งเท่ากับ Mark of the Storm หนึ่งลูกนะดังนั้นถ้าเกิดผ่าโดน สาม ครั้ง stun แน่นอนนะอันนี้การันตีเลย เป็นตัวที่ไป mid ก็ได้ไป top ก็ได้ครับแล้วก็บอกเลยว่าทั้งแสบทั้งป่วนใครเล่นคล่องๆนี่มันมือแน่นอนผมบอกเลยว่าสายฟ้าผ่าตุ้มตุ้มตุ้ม oh my god main carry นี่ patch นี้ยิ้มกันหน้าบานทีเดียวครับเพราะว่าตัวที่สี่เนี่ย Tristana ก็เป็นอีกหนึ่ง carry ที่น่าสนใจครับน่ารักน่าชังมากมาพร้อมกับ passive ยิ่งเลเวลเยอะระยะโจมตีก็ยิ่งไกลอันนี้บนมือถือก็น่าจะทำงานเหมือนกันครับ skill หนึ่งครับเมื่อกดใช้จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้ชั่วคราวโอ้โหยิงเป็นปืนกลกันเลยทีเดียว skill สองกระโดดไปยังพื้นที่เป้าหมายนะฮะแล้วก็สร้างความเสียหายรอบๆแล้วก็ slow ศัตรูที่โดนด้วย skill สามครับฝังกระสุนลงบนเป้าหมายนะฮะถ้าศัตรูคนนั้นตายเนี่ยกระสุนบนเป้าหมายจะระเบิดออกแล้วก็สร้างความเสียหายโดยรอบแต่ถ้าเกิดว่าฝังลงบนเป้าหมายที่เป็นแชมเปี้ยนศัตรูมันจะระเบิดเองเมื่อเวลาผ่านไปสักครู่ไม่ต้องรอให้ถึงตายครับแล้วก็ระเบิดสร้างความเสียหายโดยรอบเหมือนกัน Ultimate Skill ครับยิงศัตรูด้วยกระสุนขนาดยักษ์กระแทกให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังไปถ้าเกิดว่ายิงตอนที่ skill สามยังไม่ระเบิดเนี่ยรัศมีของระเบิดจะเพิ่มเป็นสองเท่าเลยทีเดียว นี่เป็นอีกหนึ่ง carry สายดันป้อมที่ยุ่งด้วยยากมากนะเพราะว่าระยะโจมตีที่ไกลขึ้นทุกเลเวลเนี่ยทำให้อ่าศัตรูเนี่ยเข้าถึงตัวยากนิดหนึ่งนะใครที่เป็น main carry เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเล่นสนุกไม่แพ้ Corki แน่นอน และตัวสุดท้ายครับกับขวัญใจแฟนๆ LoL ในไทยกับไอ้เต้า Teemo ขนปุยนะครับที่มาพร้อมกับ passive ที่น่าจะถูกปรับเปลี่ยนไปจากบนเวอร์ชัน พี ซี นะครับสังเกตว่า passive ของเขาเนี่ยทำให้เขาตีได้เร็วมากนะแต่ว่าผลมาจากอะไรเนี่ยยังไม่แน่ใจต้องรอดูตอนที่มันเข้ามาในเกมอีกทีนึงก่อนนะครับผม skill หนึ่งครับยิงลูกดอกออกไปสร้างความเสียหายเวทนะแล้วก็ทำให้ศัตรูตาบอดนะครับผมตาบอดในเกม LoL เนี่ยจะทำให้การโจมตีปกตินะครับตีไม่โดนนะเรียกว่าสาย carry โดนเข้าไปทีนี้น้ำตานองหน้าเลยนะฮะ damage เยอะแค่ไหนก็ยิงไม่เข้านะทำ damage ไม่ได้นั่นเอง skill สองครับวิ่งดุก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 นะฮะเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะบนมือถือนี่พิเศษหน่อยคือมันกลิ้งตัวได้นะฮะแหมลีลาเยอะจริงๆลูกรัก Riot มันเนี่ย สกิลสามครับน่าจะเป็นการดัดแปลงเหมือนกันนะครับ เมื่อกดใช้เนี่ยจะทำให้เขาหายตัวไปนะครับ แล้วก็ปรากฏตัวออกมาหลังจากเวลาผ่านไปนะฮะบน พี ซี เนี่ยสกิลนี้เป็น passive นะครับแต่ว่าพอมาบนมือถือเนี่ยน่าจะปรับให้มันเข้ากับมือถือมากกว่านะครับ ส่วน Ultimate Skill เหมือนเดิมเลยครับผมเห็ดมรณะที่คนเลือดน้อยต้องสังเวยให้มันมาแล้วไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพนะฮะบนมือถือนี่น่าจะปาชิ่งได้เหมือนกัน แล้วก็น่าจะโหดร้ายไม่ต่างจากบน พี ซี สักเท่าไหร่ อาจจะไม่ใช่ตัวที่เก่งกาจมากนะ แต่ว่า Teemo เนี่ยถือเป็นมาสคอตของเกมนี้เลยนะ ที่สำคัญคือเล่นไม่ยากต่างหากนะ ก็ง่ายกว่ามะเร็งอย่างยาสึโอะแล้วกันนะผมคิดว่านะ
Attack the turret.
เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการแนะนำสกิลของแชมเปี้ยนเผ่า Yordle ทั้ง ห้า ตัวที่กำลังจะเข้ามาใน patch Wild Rift สองจุดศูนย์ นี้นะครับ ก็รอเล่นกันได้วันที่ แปด มกราคมนี้นะฮะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณช่อง YouTube Gosu นะครับที่ผมอ่าไปเจอวิดีโอ Champion Spotlight มาก็เลยไปขอเอามาอธิบายสกิลให้ทุกท่านได้ฟังกันนะจะได้ไม่ต้องไปหา footage ตอนเกมเปิดนะผมขอบคุณจริง ๆ นะผมเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะ ถ้าเกิดชอบขึ้นมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากผมช่อง The Yoys Official นะครับ โอกาสหน้าจะเอาอะไรมาแนะนำกันอีกก็รอติดตามกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ